น้องเรซซิ่งมีบอดี้การ์ดส่วนตัวตามประกบ แฟนใหม่แพทณปภาดูแลน้องเรซซิ่งทุกฝีก้าวหลังได้แสดงละครเรื่องแรก เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สายแซ่บส่วนเรื่องความเก่งไม่เป็นสองรองใครสำหรับสาวแพทณปภาดาราสาวชื่อดัง ล่าสุดได้เปิดตัวแฟนหนุ่มครั้งแรกในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม EP 120 หลังจากซุ่มคบมานานถึง 1 ปี 4 เดือน โดยสาวแพทได้บอกว่าเขาซื้อใจแพทได้ที่สุดเลย คือเขาทำให้สบายใจทำให้รู้สึกว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆ แต่ณวันนี้แพทยังไม่ได้ลงโซเชียล แพทก็คุยกับเขาอยากเห็นว่าเขาจะเสถียรนานแค่ไหน 2 ปีคุณจะยังเหมือนเดิมไหม ความรู้สึกของเรา ถ้าใช่คนนี้จะเป็นคนที่ยาวที่สุด จะจบที่เขาละจริงๆ แพทก็อยากจบที่ทุกคนแหละ เดี๋ยวคนอื่นจะน้อยใจ คนที่ผ่านๆมาอาจจะเฟลว่าตกลงเล่นๆหรอ ก็ไม่นะ ก็จริงจังกับทุกคน แต่ไปไม่ถึงสำหรับคนนี้วันแรกที่เขาก้าวเข้ามาเขาเป็นยังไง วันนี้1 ปี 4 เดือน เขายังเหมือนเดิมทุกอย่างแบบเราไม่เคยเจอเลย บอกเลยว่าสนุกเลยเข้มข้นแน่นอน เปิดภาพ fitting ละคร สงครามเงิน ที่อัดแน่นด้วยนักแสดงคุณภาพมากฝีมืออาทิเช่น ป๊อกปิยธิดา น้ำผึ้งนัทลิกา จัดว่าเด็ดสุดๆ ร่วมด้วยน็อตวรลิศ พิมพิมพร กิฟต์ศิรินาถและนัทณัฐรัตน์เท่านี้ยังไม่พอยังมีนักแสดงเด็กป้ายแดงอีกคนก็คือ น้องเรซซิ่งอัครนันท์ได้รับบทบาทเป็นลูกชายของแพนเค้กเขมนิจในเรื่องนี้